ล่าสุดสื่อเกาหลีใต้รายงานข่าวใหญ่ระบุสองนักร้องไอดอลชื่อดัง วี BTS เจนนี่ BLACKPINK ได้ยุติความสัมพันธ์กันแล้วเรียบร้อยเรียกว่าเป็นข่าวที่น่าเสียใจของเหล่าแฟนคลับเป็นจำนวนมาก เรียกว่าทำเอาโซเชียลช็อกเมื่อสื่อเกาหลีใต้รายงานข่าวใหญ่โดยระบุว่าสองนักร้องไอดอลชื่อดังแดนโสมอย่าง วี BTS และเจนนี่ BLACKPINK ได้ประกาศยุติความสัมพันธ์กันแล้วหลังทั้งคู่ซุ่มปลูกต้นรักกันมาเป็นระยะเวลานานเกือบปีทั้งนี้ข้อมูลดังกล่าวมีเพียงทาง เจ ที บี ซี เท่านั้นที่ออกมาเผยข้อมูลส่วนทาง Big Hit Music และ วาย จี Entertainment ยังไม่มีแถลงการใดๆออกมานอกจากความเคลื่อนไหวแค่วีและสมาชิกในวง บี ที เอส อย่าง อาร์ เอ็ม จีมิน และจองกุ๊กกำลังจะเข้ากรมเพื่อรับราชการทหาร ส่วน BLACKPINK เพิ่งต่อสัญญาใหม่กับ วาย จี ไปเมื่อไม่นานนี้ เมื่อเล่าย้อนกลับไปถึงเรื่องรายวะความรักของทั้งคู่ต้องย้อนไปเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากมีมือดีออกมาปล่อยภาพหลุดของชายหญิงขณะนั่งอยู่ในรถระหว่างขับรถเที่ยวเกาะเชจู โดยได้อ้างว่าบุคคลในภาพดังกล่าวดังกล่าวคือวีและเจนนี่ ซึ่งกำลังแอบเดทกัน โดยหลังจากที่ภาพนั้นถูกปล่อยออกมาก็ได้กลายเป็นประเด็นโต้เถียงครั้งใหญ่ว่าเป็นภาพจริงหรือตัดต่อก่อนจะนำไปสู่การถกเรื่องความปลอดภัยของไอดอลเกาหลี ต่อมาไม่นานก็ได้มีการปล่อยภาพหลุดของ วี BTS และเจนนี่ BLACKPINK ให้ชาวเน็ตได้ชมกันอีกเรื่อยๆ ทั้งภาพที่อ้างว่าทั้งคู่ไปเที่ยวฟาร์มด้วยกัน ตลอดจนภาพที่หอมหน้าผาก และทำท่าไหว้หน้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วยกันพร้อมกับที่มีการปล่อยภาพในห้องแต่งหน้าเผยให้เห็นเจนนี่ขณะยืนถ่ายรูปวีหน้ากระจกและรูปคู่ของทั้งสองคน ซึ่งในปัจจุบันยังไม่มีการยืนยันที่ชัดเจนว่าภาพเหล่านั้นคือภาพจริงหรือตัดต่อกันแน่ และหลังจากนั้นเพียงไม่กี่เดือนก็ได้มีการเปิดเผยคลิปวิดีโอสุดหวานของชายหญิงคู่หนึ่งที่กำลังเดทเด้วอยอกันในปารีสประเทศฝรั่งเศสอีกครั้งโดยครั้งนี้มีการระบุด้วยว่าคนในคลิปคือเจนนี่และวีที่กำลังเดินเที่ยวกัน อีกทั้งยังมีคนสังเกตว่าถัดไปไม่ไกลมี manager ของสาวเจนนี่เดินตามประกบดูแลความใกล้ชิดอยู่ไม่ห่างจนทำให้คลิปดังกล่าวกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว เพราะหลายคนมองว่าหากเจนนี่กับวีเดทกันจริงก็ถือเป็นคู่รักคนดังที่น่ารักกันมากๆ แต่ทาง วาย จี Entertainment ต้นสังกัดของเจนนี่ BLACKPINK และ Big Hit Music ต้นสังกัดของ วี BTS จะไม่เคยยืนยันว่าไอดอลทั้งสองกำลังคบหากัน แต่ทั้งคู่ก็ถูกสื่อมวลชนจับภาพขณะอยู่ด้วยกันได้หลายครั้ง